สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาสอนทำคิตตี้แบบนี้ นี่ ข้างหลังเป็นหลังของคิตตี้เรียบๆ นี่ ก็ไปดูวิธีทำกันเลย ก็มาดูอุปกรณ์กัน อันนี้ก็เป็นลูกปัดขนาด แปด มิล นี่ เอ็นเบอร์ห้าสิบ ก็มาเริ่มทำกันเลย ใส่ลูกปัดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ลูดมาเป็นแบบนี้ ต่อไปก็ใส่ขวาแดงหนึ่งเม็ดซ้ายชมพูสองขาวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สามารถดูแล้วก็ใส่สีตามไปได้เลย ก็มาสวนเอ็นลูกปัดสีขาว แล้วแบบนี้แล้วก็เอ็นฝั่งขวามาร้อยส่วน ในลูกปัดเป็นสีดำ ก็เอ็นฝั่งนี้ใส่ลูกปัดเม็ดนี้ ก็เอ็นฝั่งขวาสอดใส่ลูกปัดเม็ดสีแดง ก็เอ็นฝั่งขวาสอดใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ใส่ลูกปัดที่เอ็นด้านซ้าย ร้อยส่วนที่เป็นสีดำ เอาเอ็นใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ใส่ชมพูที่เอ็นฝั่งขวาสองเม็ด ขาวซ้ายหนึ่งเม็ด ก็ส่วนกันที่เม็ดสีขาวร้อยส่วนกันที่เม็ดสีแดง เอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ร้อยส่วนกันที่เม็ดสีขาว เอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ส่วนกันที่เม็ดฝั่งซ้าย เอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ทีนี้เราใส่กลับมาใส่ลูกปัดที่เอ็นฝั่งซ้าย แล้วส่วนกันที่เม็ดสีขาว เอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ใส่ลูกปัดในเอ็นฝั่งซ้าย ไว้ส่วนเม็ดสีขาว เอ็นฝั่งขวาสอดในลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นฝั่งขวาใส่เม็ดสีแดง ส่วนเอ็นที่ลูกปัดเม็ดสีแดง เอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ใส่ชมพูที่เอ็นฝั่งซ้ายสามเม็ด แล้วส่วนทั้งสามเม็ด เราก็ได้หน้าคิตตี้แล้วหนึ่งฝั่งแบบนี้ ค่ะเมื่อกี้เราก็มาถึงตรงนี้คือส่วน ส่วนเอ็นในลูกปัดสามเม็ดนี้ เราจะมาทำด้านหลังของคิตตี้เพื่อให้ตัวคิตตี้ดูมีมิติขึ้นดูหนาขึ้น โดยจะใช้ขอบเดียวกันก็คือสีชมพูเราจะไม่ใส่เพิ่ม นี่ ก็เริ่มทำเลย ใส่ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งส่วน นี้ เอ็นฝั่งซ้ายใส่เข้าไปในเม็ดสีชมพู ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็สนี่ เอ็นฝั่งซ้ายใส่ใส่เม็ดสีชมพู ก็ส่วนกันที่เม็ดฝั่งซ้าย เอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดสีชมพู เอาเอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดสามเม็ดหนึ่งสองสาม ก็จะได้แบบนี้ ก็ลอยส่วนกัน เอ็นฝั่งซ้ายใส่ลูกปัดชมพูสองเม็ดหนึ่งสองนี่ นี่ ใส่สีขาวที่เอ็นฝั่งซ้ายสองเม็ด ร้อยส่วน นี้ เอ็นฝั่งขวาใส่เม็ดขาวนี้ ใส่ขาวที่เอ็นซ้ายสองเม็ด ร้อยส่วน เอ็นขวาใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นขวาใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นขวาใส่ลูกปัดขาวนี้กับชมพูหนึ่งสอง จะออกมาแบบนี้ ใส่ขาวหนึ่งเม็ด ร้อยส่วน ก็เอ็นฝั่งขวาใส่ลูกปัดชมพูสองเม็ดหนึ่งสอง จะเป็นแบบนี้ ใส่ขาวฝั่งละหนึ่งเม็ด ร้อยส่วนในเม็ดซ้าย เอ็นซ้ายสอดในขาวเม็ดถัดไป จะเป็นแบบนี้ เอ็นสีขาวใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป เอ็นสีขาวใส่ลูกปัดเม็ดถัดไป ส่วนกันในเม็ดซ้าย เอ็นฝั่งซ้ายใส่เม็ดขาวนี้กับชมพูหนึ่งสองจะได้แบบนี้ ก็จะได้แบบนี้ ปัดหนึ่งเม็ดร้อยส่วน เอาขวาใส่ขาวหนึ่งเม็ด ซ้ายใส่ชมพูสองเม็ดหนึ่งสอง ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ละ ใส่ขาวหนึ่งเม็ดร้อยส่วน ขวาใส่ขาวหนึ่งเม็ด ซ้ายใส่ชมพูสองเม็ดหนึ่งสองก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ใส่ขาวหนึ่งเม็ดร้อยส่วนกัน ทีนี้เราก็จะจบงานละ แบบนี้ นี่คือหน้าคิตตี้ของเรา นี่ นี่ เอาซ้ายใส่ชมพูหนึ่งสอง ขวาใส่ขาวหนึ่งสอง อ่ะพอเอ็นมาเจอกันแบบนี้แล้วเราก็จะมัดจบงาน นี่ ก็จะมัด มัดไปเลย แน่นๆ ดึงแน่นๆ ก็จะเห็นปมแบบนี้ แล้วก็จะเก็บ แล้วก็จะเก็บปมให้เรียบร้อย นี่เราก็จะเก็บปมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะดึงเข้าไปเก็บในลูกปัดเม็ดนี้ เสร็จแล้วเราก็เก็บปลายเส้นเอ็นแล้วก็ตัด แล้วเก็บปลายเส้นเอ็นเสร็จแล้วเราก็กรรไกรตัด ข้างนี้ด้วย อ่า อันนี้ตัวคิตตี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้ใครจะทำแบบ ให้มันเป็น เป็นลายเหมือนกันกับ กับด้านหน้าก็ได้ วางสีให้มันตรงกันไปเลย เนี่ย เนี่ย สมมติจะทำฝั่งนี้สีแดงก็ ตรงนี้มันเป็นแดงก็มาแดงตรงนี้ แดง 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 แบบนี้ แต่นี้อยากให้มันเป็นข้างหน้ากับข้างหลัง นี่ อันนี้ถ้าเราใช้ลูกปัดขนาด สี่ มิลทำ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ แปด มิลกับ สี่ มิล อันนี้ใช้ แปด มิลมาทำให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นได้ชัดๆกว่า